สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กูเรา channel StepPLAY นะครับ เดี๋ยวเราเข้าดูเลยนะครับว่า หก จุดเด่นของเกม LUNA M ที่ทำให้คุณเนี่ยจะต้องเล่นเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ มันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ แน่นอนว่าไม่พ้นกับเรื่องของอาชีพครับสำหรับเกม LUNA M เนี่ยเป็นเกมที่มีอาชีพให้เลือกเล่นอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ ก็ หก อาชีพเลยนะครับ แต่ว่าจะแยกเป็นเพศชายเพศหญิงโดยการล็อกเพศนะ โดยอาชีพต่างๆก็มีความสามารถแตกต่างกันไป แล้วก็มี skill ที่หลากหลายมากๆนะครับ ก็จะแยกกันไปเป็น Hunter มี Crusader มี Warrior มี Cleric นะครับ มี Dark Wizard นะครับ แล้วก็มี Warlock นะครับสำหรับ Warlock นี่ก็เป็นอาชีพสายอัญเชิญ ส่วน Cleric นี่ก็เป็นสาย Healer นะครับ ที่สามารถจะมี skill ชุบชีวิต แล้วก็ heal เลือดต่างๆให้กับสมาชิกในปาร์ตี้ได้ รวมถึงลดพลังต่างๆ แล้วก็สร้างเกราะป้องกันอะไรต่างๆ ได้อีกด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ควรจะมีในปาร์ตี้เลยทีเดียวนะฮะ โอเค ต่อไปก็เป็นจุดเด่นที่ สอง ของเกม LUNA M ครับที่ผมเนี่ยปลาบปลื้มแล้วก็ชอบเอามากๆเลยนะครับ ก็คือมีชุด costume ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถจะเลือกสรรเลือกใส่ได้ตั้งแต่ตอนเริ่มเกมเลยนะฮะ นี่เลยนะครับ คือคุณสามารถจะเลือกชุดเหล่านี้ได้นะครับ ตอนคุณสร้างตัวละครเลยนะครับ แล้วพอคุณเลือกไปแล้วเนี่ยในเกมคุณก็สามารถจะใช้ชุด costume เนี่ยใช้ได้อย่างยาวๆเลยนะครับ เออ ข้อดีมันคือตรงนี้นะ คือแบบผมก็ไม่นึกว่าตัวเกมจะมีชุด costume มาให้ใส่แบบนี้เลยนะ นึกว่าเป็นชุดให้ลองดูแบบเป็นสไตล์อะไรอย่างนี้เฉยๆนะแต่ว่าดันเป็นชุดให้ใส่เลยนะครับ คือนี้แบบโอ้โหชอบมากครับ เรียกได้ว่าสร้างความแตกต่างให้กับแต่ละตัวละครในเกมได้อย่างค่อนข้างจะมากเลยนะครับ ตั้งแต่ตอนเริ่มเกมนะฮะ อ่า โอเคนะครับ ต่อไปก็เป็นจุดเด่นจุดที่ สาม ของเกมนี้ครับ ก็คือระบบ craft item นั่นเองครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถจะ craft item ต่างๆ ได้จากหน้าต่างนี้เลยนะครับ จากคำสั่งพวกนี้นะครับ ในเกมมีคุณเนี่ยเลือก craft ไปอย่างมากมายเลยนะครับ แต่ละระดับก็ต้องใช้วัตถุดิบอะไรต่างๆกันไปนะครับ นี่คือสามารถจะ craft ของมาใส่เองได้ใช้งานเองได้ แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะขายได้ในอนาคตได้เหมือนกันนะครับ โดยคุณสามารถที่จะมาขายได้จากเมนู Market ตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เปิดนะครับ แต่อนาคตเนี่ยผมคาดว่าเดี๋ยวคงจะเปิด แต่ตอนนี้เนี่ยก็มา craft ของพวกนี้ให้แบบว่าระดับเราสูงๆไปก่อนนะครับ ก็ลองไป craft กันดูนะครับ ค่อนข้างจะสนุกมากๆเลยนะครับกับระบบการ craft เกมนี้นะฮะ ต่อไปเป็นจุดเด่นจุดที่ สี่ ของเกม LUNA M นะครับ นั่นก็คือระบบสัตว์เลี้ยงแล้วก็สัตว์ขี่นั่นเองจ้านะครับสำหรับระบบสัตว์เลี้ยงกับสัตว์ขี่เนี่ยเพื่อนๆสามารถจะเรียกออกมาได้จากตรงนี้นะครับนี่ อันนี้เป็นสัตว์ขี่นะครับที่ทางผมเนี่ยมีก็คือน้อนแกะนั่นเองนะครับ น่ารักมากๆเลยใช่ไหมแล้วก็อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะครับที่สามารถจะช่วยเราโจมตีต่อสู้ได้นะครับนี่ไอ้เจ้าตัวข้างหลังเนี่ยซึ่งเป็นตัวละครแจกฟรีนะครับซึ่งเราสามารถจะ summon เจ้าสัตว์ขี่พวกนี้ได้นะครับ summon พวกสัตว์ต่างๆออกมาได้จากพวกนี้เลยนะครับหรือไม่ก็ได้จากพวกตั๋วที่เราเก็บผสมไว้ในคลัง แบบพวกเขาแจกตั๋วมาให้แบบสุ่มสัตว์เลี้ยงสุ่มสัตว์ขี่พวกนี้นะครับเราก็ลองใช้ไปนะครับอย่างเช่นอันนี้ดูปึ๊บแล้วเราก็มาเลือก summon หรือจะเป็นสัตว์เลี้ยงครับก็กดตรงนี้ไปเลยแล้วก็เลือกใช้เจ้าตั๋วที่เรามีนะครับไม่ต้องใช้เพชรนะเพราะว่าเพชรผมไม่มีนะครับแต่มีตั๋วที่มันแจกมาให้นะฮะนี่กดไปพับปึ๊บดูว่าจะออกเป็นตัวอะไร ขอดีๆมาเถอะ ก็คือตัวระดับ B นะครับ นักรบมีดคู่ผ้าคลุมสีน้ำตาลนะฮะ น่าจะเก่งเปล่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ต่อไปก็เป็นอันนี้ครับ ผมจะลองสุ่มให้ดูนะครับปึ๊บ rate เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ วับ ระดับ B นะครับ มีสีน้ำตาล อ่า เราสุ่มอีกนะครับ สุ่มอีก เพราะเรามีอยู่อย่างละสองนะฮะ เพราะงั้นก็ใช้ไปหมดเลยนะครับ ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม อือ โห ระดับ B สลามสีทอง อันนี้ด้วย เฮ้ย สลามสีทองขี่ได้เหรอ เป็นสัตว์ขี่นะเมื่อกี้นะฮะ เดี๋ยวลองขี่กันดูนะว่าเป็นยังไง อึ๊บ แรง B กำเนิดของเอลสีฟ้า โอเค เมื่อเราได้มาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะมากดสวมใส่ได้ตรงนี้เลยนะครับ นี่ เราก็ดูว่าเราชอบตัวไหนนะฮะ โอ้ ผมจะลองเป็นตัวมีดดีกว่า มันดูน่าเท่ดีนะฮะ นี่ ตัวมีดก็จะโผล่มาแล้วนะครับ นี่สัตว์เลี้ยงของเรา เป็นตัวแบบใช้มีด โอ้โห แล้วก็สัตว์ขี่ของเราสามารถจะเปลี่ยนได้นะครับ เป็นหมีหรือว่าเป็นสลามก็ได้ เอาลองสลามดูนะครับ น่าสนใจดี เฮ้ย เราขี่สลาม โอ้โห ขี่อย่างนี้เลย โอ้ แม่หนู นั่งอย่างนี้เลยเหรอ บอกออกแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับจุดเด่นของเกมอีกหนึ่งอย่างนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นจุดเด่นจุดที่ห้าของเกม LUNA M แล้วนะครับ นั่นก็คือโหมดนี้เลยนะครับ ผมอยากจะ present นำเสนอภูมิใจนำเสนอมากนะครับ กับโหมดการเล่นต่างๆของเกมนี้ที่เรียกได้ว่ามีอย่างมากมาย แล้วก็น่าจะเล่นได้โดยที่แบบไม่รู้จบเลยนะครับ ก็มีตั้งแต่ Infinite Tower นะครับ นี่ หอคอยแบบ แบบไม่จำกัดอะไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าสุดเท่าไหร่ น่าจะร้อยชั้นป่ะไม่รู้นะฮะ แล้วก็ Reverse อ่า ส่วนอันนี้ Daily Boss นะครับ เป็นบอสประจำวันนะครับ แล้วก็ World Boss แล้วก็มี Arena นะครับ แล้วก็มีสงครามทรัพยากรนะครับ แล้วก็มี Raid Dungeon นะครับ โดยเจ้าโหมดพวกนี้นะครับ เราสามารถที่จะปลดล็อกพวกมันได้โดยการทำ quest เนื้อเรื่องนะครับ quest หลักอะไอ้ quest สีส้มนะครับ อันนี้ ไอ้ส้มๆเหลืองๆเนี่ยนะฮะ แค่ทำ quest หลักเนี่ยไปเรื่อยๆ ไปให้ไกลที่สุดนะครับ มันก็จะปลดล็อกในส่วนของโหมดพวกนี้แล้วนะครับ เราสามารถจะเข้าไปฟาร์มเข้าไปได้เลยนะครับ มีมีเยอะแยะเลย Guild War นะครับ Guild Battlefield นะครับ เรียกได้ว่าวันหนึ่งก็คงจะดูดพลังชีวิตกับเกมนี้ไปค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เรียกได้ว่าทำให้เรามีคอนเทนต์เล่นได้เรื่อยๆนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นจุดเด่นจุดที่หกของเกม LUNA M นะครับ นั่นก็คือกิจกรรมยามว่างต่างๆของเกมนี้นะครับ ก็ได้แก่ตั้งแต่การขุดแร่จะตกปลาก็ได้ จะเก็บวัตถุดิบต่างๆตาม map ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะเอาไป craft item ต่างๆก็ได้นะฮะ แน่นอนว่าในเกมก็จะมีระบบช่วยเหลือที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปเก็บวัตถุดิบต่างๆที่โผล่ใน map เนี่ยค่อนข้างจะง่ายๆเลยก็คือแบบเนี่ยกดไปที่จุดไอคอนรูปตกปลารูปปลาเห็นปะตัวของเราก็จะเดินไปที่ปลาหรือว่าเป็นที่ใบไม้ก็จะเป็นพวกวัตถุดิบประเภทแบบพวกพืชอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าเป็นการขุดแร่ก็สามารถจะไปได้เหมือนกันนะครับนี่ก็ก็จะมาที่จุดตกปลาเลยหรือว่าถ้าเราอยากจะขุดแร่นะครับเราก็ไปหาแหล่งบริเวณที่เป็นการขุดแร่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะนะครับหน้าตาเป็นไงนี่ครับแล้ว monster ในเกมนี้นะฮะเรียกได้ว่าโอ้โหอลังการมากๆนะฮะ นี่ครับ อึอึ๊บ และนี่ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมยามว่างของเกมนี้นะครับที่คุณสามารถจะทำได้นะครับในเกมนะครับทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าไม่เบื่อกับเกมนี้เลยนะครับสามารถจะเล่นได้อย่างเรื่อยๆเลยนะฮะโอเคครับแล้วนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในจุดเด่นของเกม LUNA M นะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้สามารถ Download เกมนี้ได้จากลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็ขอฝากติดตามช่องของ StepPLAY เอาไว้ผมด้วยนะครับตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ